กับช่วงที่ 3 ของ Ebiz Insight นะครับหลังจากที่เราได้ฟังเทปบันทึกภาพนะครับการอ่านคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะเข้าไปพูดคุยกับสมาชิกวุฒิสภานะครับคุณคำนวณสิทธิสมานตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณคำนูนฮะที่ออกมาตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากผลที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ก็ตกลงตามมาตรา 18 ประชาชนมีสิทธิ์ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงประเด็นที่ 2 เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าฟังดูก็เหมือนว่าต้องหยุด ไอ้วาระ 3 แล้วก็ถ้าจะมีการแก้ไขรายมาตราก็แก้ไปแต่ถ้าจะแก้ไขทั้งฉบับต้องไปทำประชามติก่อนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับประเด็นที่ 3 เรื่องการล้มล้างก็ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะฮะแล้วก็ในชั้นไต่สวนนี่ก็บรรดาคนผู้ถูกร้องก็บอกว่าจะระมัดระวังเรื่องของ
ไม่มี
การอะไรล่ะไม่ให้กระทบต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็บอกว่ายังเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าไปในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถยื่นตามมาตรา 68 ได้ใหม่ ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เลยยกคำร้องไปก็ไปไม่ถึงการยุบพรรคเนี่ยนะฮะก็เป็นอันจบไปอันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหม
ค่อนข้างถูกต้องครับ
แต่นี้ประเด็นตอนนี้ก็เลยคนฟังมันก็สองฝั่งอะนะก็เข้าใจแต่นี้ก็เลยบอกว่าเอ๊ะสภาพบังคับมันจะมากน้อยแค่ไหนเช่นเขาจะเดินหน้าโหวตวาระ3ต่อเลยมันจะมีสภาพบังคับของศาลรัฐธรรมนูญแค่ไหนหรือ
ไม่น่าจะทำได้ครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
คือ ตอนนี้เป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับก็
อืมฮึ
ครับ
ถือว่าถูกผูกพันทุกองค์กร
อ่า
อืม
ผูกพันคณะรัฐมนตรีรัฐสภา
ครับ
ศาลและก็ องค์กรของรัฐอื่นทั้งหมด
ครับ
อืม
นะครับ ในเมื่อศาลท่านบอกว่า
อืม
อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอยู่ที่ประชาชน
อ่าฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ทั้งฉบับเนี่ยแบบตั้งสสรเนี่ยก็ต้องไปลงมติถามประชาชนก่อน
ครับ
อืม
ซึ่งก็หมายความว่าก่อนที่คุณจะยกร่างให้มีสสรอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย คุณก็ต้องไป
อืม
ลงประชามติก่อนว่า
ต้องไปถามประชาชนละ อืม
สมควรจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
อ่าฮะ
ครับ
ถ้าเผื่อว่า ประชาชนผลประชามติบอกว่าสมควรคุณก็ค่อยมาเริ่มกระบวนการ
อ่า
แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยตั้งสสรขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ย ผมแล้วก็ สวและก็อาจจะมีสสอีกบางท่านเนี่ยก็ได้แปรยติไปนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
ว่าคือก่อนกระบวนการตั้งสสรเนี่ยอย่าเพิ่ง
ควร
ไปลงประชามติก่อน
อ่า
ครับ
ถ้าผลประชามติว่าโอเคให้ทำได้เนี่ยก็ค่อยดำเนินการต่อไปถาผลประชามติบอกว่าโนก็จบไป
ค้รับ
อืม
อืมอืมอันนี้ก็จะคล้ายๆร่างของชาติไทยพัฒนามั้งรู้สึกเขาจะให้ไปทำประชามติก่อนใช่ไหมฮะ
นะครับ
อืม
ไม่แน่ใจฮะแต่ว่าก็คือประเด็นเนี้ยก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า
ครับ
คือศาลท่านไม่ได้ ระบุมาชัดเจนว่าร่างที่คารัฐสภาอยู่
ต้องทำไง
รอวาระสามอยู่เนี่ย จะต้องทำยังไง
ครับ
มันตกไปเลยหรือว่าจะต้องไปถอนออกหรือว่าก็อาจจะมีคนคิดว่าหรือเราคารอวาระสามไว้อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
อืม
แล้วไปจัดทำประชามติก่อนแล้วมาโหวตต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางฝ่ายรัฐสภาคงจะต้องมาหารือกันนะครับ
อื
แต่ว่าโดยสรุปก็คือว่าถ้ายังไม่มีประชามติก่อนเนี่ยจะแก้ทั้งฉบับโดยตั้งสสรไม่ได้
มครับ อืม
อืม
อันนี้มันก็ชัดเจนอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นใน ทางออกของฝากฝั่งที่เขาอยากแก้เนี่ยเขาก็มีสองทางสิตอนนี้คื
ก็มีสองทางก็คือหนึ่งก็คือ
อรายมาตรา
จัดประชามตินะแล้ว
อ่าอ่า
ครับ
ก็ จัดตั้งสสรใหม่ก็เสนอร่างใหม่อะไรมันก็ไม่ช้าหรอกครับก็ไม่ยากอ่ะ
ครับ
อืม
ครับ
เพียงแต่กระบวนการมันจะเนิ่นนานออกไปนิดนึงหรือไม่ก็คือสองอย่างที่ศาลท่านว่าคือแก้เป็นรายมาตรา
อืม อ่าจะแก้กี่สิบ
ครับ
ไปแก้เป็นรายมาตรานี่ก็คือก็จะแก้สัก200มาตราก็ได้นะฮะ
มาตราแก้ไป อืมอืมอืม
แต่ว่ายิ่งแก้มากเนี่ยระยะเวลามันก็จะยิ่งนานเพราะว่า
อืม
กระบวนการแปรยติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะที่ผมยืนยันมาตลอดเนี่ยนะครับ
คือไอ้ตัว68ใช่ไหม
ก็คือ68เนี่ยศาลท่านได้สถาปนา
อืม
ตัวท่านคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เป็น องค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
องค์กรที่จะตัดสินในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญก็คือว่า ในการ แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะแบบไหนนะไม่ว่าจะแบบ
ครับ
ครับ
ร่างโดยสสรถ้าผ่านการประชามติมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
หรือว่าแบบแก้เป็นรายมาตราเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าคุณรัชพลหรือใครท่านผู้ฟังท่านใดท่านผู้ชมท่านใดสงสัยว่ามันขัดมาตรา68 เป็นการล้มล้างการปกครองอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม อ่าก็ไปยื่นได้เลย
ก็ ยื่นได้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้เพียงแต่ตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
ผมยังไม่ได้อ่านตัวคำวินิจฉัยชัดๆนะฮะ
ครับ
คือในประเด็นแรกเนี่ยศาลท่านบอกว่าท่านมีอำนาจที่จะรับได้
อืมฮึอืมฮึ
นะแต่ว่าพอในประเด็นที่3เนี่ยท่านดูเหมือนว่า บอกว่าก็ไปยื่นที่อัยการสูงสุดได้
ครับ
อันนี้มันจะมีคำว่าหรือมายื่นที่ท่านและมายื่นที่ท่านอะไรเงี้ยต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อืม อ่าฮะแต่ตอนคำพิพากษาในส่วนของ68เนี่ยสรุปเหมือนให้ยื่นได้สองช่องทางชัดๆแล้ว
นะฮะ ครับ ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าฮะอ่าฮะฮะฮะ
ให้ยื่นได้2ช่องทางถ้าอย่างนั้นก็คือ ในระหว่างการร่างเนี่ย การแก้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะแบบไหนเนี่ยถ้ามีใครสงสัยเนี่ยมันก็ยื่นได้2 ช่องทางกัน
ก็ยื่นได้อีกอ่าใช่ฮะฮะเพราะว่า
เพราะฉะนั้นก็คือก็การแก้รัฐธรรมนูญก็จะไม่ง่ายอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ง่าย
ฮะ
นะฮะเพราะนอกจากมีกระบวนการสภาแล้วเนี่ยก็ยังมีกระบวนการตรวจสอบโดยศาล
อืม อืม
ตรวจสอบกระบวนการของ รัฐสภาโดยศาล
อืมฮึอืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะมันไม่มีความชัดเจนไง ก็เคยมีผู้สงสัยว่า
อืม
ถ้าเราเห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญมันขัดรัฐธรรมนูญหรือมันไม่ควรทำเนี่ยเราจะไปศาลรัฐธรรมนูญได้ยังไง
อืม ครับ
มันก็ไม่ค่อยมีช่องเท่าไหร่หรอก
อืม
ก็มีท่านบางท่านเนี่ยก็มาอาศัยช่องตามมาตรา 68 ทีนี้มาอาศัยช่องตามมาตรา
อืม
68 เนี่ย ส่วนข้างมากเนี่ยก็จะมองเห็นว่าต้องไปอัยการก่อน
อืมฮะใช่
นะฮะ ก็จะมี5สำนวนเนี้ย5สำนวนเนี้ยที่ท่านไปอัยการด้วยแล้วมาศาลรัฐธรรมนูญด้วยหรือบางสำนวนใน5สำนวนเนี่ยท่านมาศาลรัฐธรรมนูญเลยก็มี
อืม อืม
นะฮะหรือว่าไปอัยการเช้ามาศาลรัฐธรรมนูญบ่ายอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ฮะ ฮะ
ครับ
อืม
ทีนี้ก็คือก็เป็นที่ชัดเจนแล้วล่ะว่า ต่อไปเนี่ยถ้าใครจะตรวจสอบการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มาศาลรัฐธรรมนูญได้แต่
อืม
ในประเด็นแรกเนี่ยท่านก็วินิจฉัยว่า ต้องทำก่อนมันจะเสร็จนะ
ใช่ใช่ฮะ เขาบอกว่าอะไรนะถ้า
ก็แปลว่า ยังไงล่ะ
เพราะว่าการกำลังดำเนินการยังไม่บังเกิดผลเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบังเกิดผลไปแล้วอืม
ใช่ใช่ใช่ก็ จะให้แปลว่าต้องก่อนวาระสามหรือยังไงเนี่ย
อืม อืม
แต่ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยนะฮะถึงวาระสามแล้วมันก็ยังไม่เสร็จนะคุณรัชพล
พอมันต้องไปตั้งสสรนี่เนอะมันมีกระบวนการ
ไม่คือสมมุติว่าแก้เป็นรายมาตราก็ได้
อ่าฮะ
สมมุติว่าผ่านวาระสามเสร็จแล้วเนี่ยนะแก้2มาตราแต่ผ่านวาระสามเสร็จแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันก็ยังไม่เสร็จนะมันอยู่ในขั้นตอนการทูลเกล้าอยู่
อ๋ออ่าก็
อันนี้ก็จะเป็น
ยังมีสิทธิ์ไปชะลอตรงนั้นได้อืมอืม แล้วมองโดยรวมๆแล้ว
ก็คือ
พอใจกับผลที่ออกมาไหมฮะ
ผมเนี่ย ค่อนข้างจะคาดว่าจะออกแนวนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นอะไร
อืม อ่าฮะฮะ
นะครับแต่ว่า ยังไงล่ะผมก็เห็นทางฝั่งเสื้อแดงเขาก็ชัยโยโหฮิวว่าเป็นชัยชนะ
เออผมเองว่าเขาไปฟังตอนท้ายหรือเปล่าคำว่ายกคำร้องเขานึกว่ายกหมดหรือเปล่า
ก็อาจจะคือคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยบางทีเราต้องใช้สมาธิอ่าน
ฮะ
อ่า
ฮะ
เล็กน้อยเนี่ยนะครับ ก็คือว่า
ฮะ
คือพี่น้องเสื้อแดงก็อาจจะมองว่าคือว่า คาดการณ์ในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดไว้ไง
อื
<laughs> ครับ
ม
หรือว่าถูกมอมเมาด้วย อะไรล่ะแผนเหนือเมฆที่จะตั้งรัฐบาลเทพประธานสอง
อืม
อ๋อเออ
แผนว่าไอ้นี่เป็นขั้นแรกของอำมาตย์พิวัตร
เออเออเออ เออ
อะไร
อืม
เออ
ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่า
ครับ
มันจะต้องตามมาด้วย1 2 3เนี่ยเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเพราะว่า
อืม
ก็วินิจฉัยก็ค่อนข้างดีเนี่ยว่าไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองอะไรเลย
ฮะฮะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีโทษถ้าคาดการณ์ในทางเลวร้ายที่สุดเนี่ยนะฮะถ้า
อืม
อืม
ออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าชนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะ ไม่ได้มองในประเด็นแรกว่า
ครับ
ตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้สถาปนาอำนาจตรวจสอบ
อืม
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือที่จริงในภาษาฝรั่งภาษาวิชาการเขาก็มีนะฮะ judicial review ขึ้นมา
อืม อืม
อืม
นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็ทำให้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะรูปแบบตั้งสสรหลังจากทำประชามติแล้วหรือว่าแก้เป็นรายมาตราเนี่ยนะฮะ
ฮะ ฮะ
ก็ยังสามารถถูกตรวจสอบถูกวินิจฉัยได้โดยศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
โดยตลอด
คือก็
ก่อนผลจะสำเร็จ
ศาลนี่เขาก็ชัดเจนนะฮะว่าประชาชนเนี่ยควรมีสิทธิ์ที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นก็สามารถจะไปยื่นได้ทั้งสองช่องทางอย่างที่ว่าถ้าเห็นไม่ชอบมาพากล
ใช่ครับแล้วก็ในประเด็นที่สองเนี่ยศาลท่านเป็นครั้งแรกที่ ศาลไทยท่านกล่าวถึงคำที่เรียกว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
อ่าใช่
อืม
ผมอาจจะเคยให้สัมภาษณ์คุณรัชพลมาในบางรายการนะครับว่า
ฮะฮะ ฮะ
ครับ
ไอ้ประเด็นนี้สำคัญมาก
อืม
คือฝั่งเพื่อไทยก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกว่ารัฐสภาเนี่ยถืออำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญ
อืม
แต่คณิตศาลนั้นบอกว่าไม่ใช่
ท่านบอกประชาชน
รัฐสภาเนี่ยเป็นผู้รับอำนาจมาจากผู้
อืม
สถาปนารัฐธรรมนูญ
คือประชาชน
ผู้สถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านบอกก็คือประชาชน
อืม
อืม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญ50เนี่ย มาจากการลงประชามติของประชาชน
อืม อืม
ครับ
ซึ่งประเด็นนี้ผมอาจจะเห็นต่างบ้างนะฮะแต่ไม่เป็นไร
อืม
ก็คือว่า ก็ต้องไปทำประชามติก่อน
อืม
คือเอาประชามติตัวใหม่ไปแก้ประชามติตัวเก่าก่อน
อืม
ถึงจะแก้ใหม่ทั้งฉบับได้
อืมเพราะไม่งั้นมันก็จะเหมือนที่คุณคำนูนเคยบอกมันเหมือนลูกฆ่าแม่ใช่ไหมตอนนี้อืมอืมอืม
ใช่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 อันนี้ก็เป็น
ฮะ
ผมว่าก็คงเป็นประเด็นที่ในเชิงวิชาการก็คงจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หรือเป็นที่ถกเถียงกันก็ดีครับเป็นเรื่องที่
อืม
เจริญทางปัญญากันดีนะฮะ
อันนี้
แล้วก็ไม่มีผลเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
สมมติ ครับอันนี้สมมติคุณคำนูนมองเนี่ยมองต่อเนี่ยเขาจะเลือกแก้รายมาตราหรือเขาจะถึงขนาดไปทำประชามติ
ยังอ่านเขาไม่ออกถึงขนาดนั้นนะฮะ
อืม
อืม
คือแต่ผมว่าเขายังไงก็ได้เนี่ยเขาสบายๆอ่ะ
ครับ
อืมอืม
คืออันที่จริงการแก้เป็นรายมาตราเนี่ย
เผลอๆง่ายกว่านะ
ง่ายกว่านะฮะ
อืมเพราะเสียง
เพียงแต่ว่าเขาจะเลือกแก้มาตราไหนล่ะ
อืม
อืม
สมมุติเลือกแก้มาตรา309มันก็คงไม่หมูอ่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่ามันก็ คงต้องมีคนไปร้องอีกแล้วว่า
อืมอืม
ขัด68นะฮะ
อืม
อาจจะเลือกแก้237ก่อนไหม
ครับ
อืมอืม
สมัยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาเลือกแก้ 2-3 ประเด็นใช่ไหมฮะ
ฮะ อืม
ซึ่งเป็นประเด็นที่ผมว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะฮะก็คือ มันต้องคุยกันน่ะ
อืม
อืม
คุยกันแล้วก็มันมีกี่ประเด็นที่ตกผลึกร่วมกัน
ครับ
อืม
ถ้าจะแก้นะก็แก้ตามนั้นไปนะฮะ
อืมอืม
แต่ว่าผมว่ารัฐบาลเขาก็คง โล่งอกสบายใจไปเยอะฮะเพราะว่า ไอ้กระบวนการนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยนะ
อ่า
เขาก็เป็นรัฐบาลต่อไป
อ่าถูกอืม
แล้วถ้าจะว่าไปเนี่ยนะการที่ศาลท่านบอกว่า อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอยู่ที่ประชาชนนะ
ครับ
อือฮึ
ถ้าผมเป็นเพื่อไทยมันจะไปยากอะไรเราก็เสียสตังค์จัดลงประชามติ
อืม
เนอะ
อืม
ว่าสมควรแก้รัฐธรรมนูญ
ถ้า
เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่
เขามั่นใจว่า เสียงประชาชนส่วนใหญ่เอากับเขาใช่ไหมฮะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะ
อืม
อืมอืม
ว่า เราก็คิดจากฐานคะแนนที่เลือกเข้ามาบริหาร
ครับ
อืม
ประเทศนะ
อืมอืม15
อืม
มันก็เอาไม่ใช่ว่าแน่นอนน่ะก็เรียก
ล้านเสียงเนี่ยนะ
ครับ
ว่า ทางฝั่ง เพื่อไทยคงจะได้เปรียบเยอะ
อืม
อืม
นะฮะแต่ก็ไม่ง่ายนักก็ไม่แน่เสมอไป
ครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้น ให้ผมอ่านเนี่ยผมว่า เขาน่าจะชะลอสักระยะหนึ่งนะ
ครับ
อืม
เอาเวลาเนี่ยมา สร้างผลงานหรือว่าทำงานอย่างที่อยากจะทำเนี่ย
อืม ครับ ก็มีแผนกู้ 2ล้านล้านอะไรรออยู่เนี่ยนะ
ให้เกิดความนิยมในหมู่ประชาชนขึ้นมา ใช่ใช่มันมีตั้งเรื่องตั้งเยอะเนี่ยเมกะโปรเจกต์อ่ะ
อืม อืม
ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะมันก็มีเรื่องให้
ครับ
ครับ
ทำอยู่
อืม
นะฮะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าไป เดินหน้าต่อเนี่ยนะ
ครับ
โดยไม่ทิ้งระยะเลยเนี่ยมันก็มีสิทธิ์พลาดพลั้งได้
ครับ
อืมครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณสวคำนูนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับยินดีครับครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับเราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ